โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่ 1 ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ 3 เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ 8 กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ 136+000 ถึงกิโลเมตรที่ 199+600 รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่น ๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ITDRT อันประกอบด้วย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทไรท์ทันเนลลิ่งจำกัดมหาชน เป็นผู้ก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการ อันประกอบด้วย บริษัทเอเชียนเอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์กรุ๊ป บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทวิสิต เอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์ และบริษัท WSP ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 1. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 1 กิโลเมตรที่ 136 ถึงกิโลเมตรที่ 141+850 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 136+400 ถึงกิโลเมตรที่ 141+600 ระยะทาง 10,400 เมตร 2. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 2 กิโลเมตรที่ 144+400 ถึงกิโลเมตรที่ 145+50 เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 144+840 ถึงกิโลเมตรที่ 145+100 ระยะทาง 260 เมตร 3. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 3 กิโลเมตรที่ 198 บวก 200 ถึงกิโลเมตรที่ 199 บวก 600 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 198 บวก 380 ถึง 199 บวก 550 ระยะทาง 2,340 เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง 1 เมตร โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ สัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ วิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการ ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 รายละเอียดของกิจกรรมก่อสร้าง หมวดที่ 2 Earthwork Hard Rock Excavation Outside Tunnel Area ดำเนินการเจาะระเบิดหินแข็ง ปริมาณงานสะสม 286,850.38 ลูกบาศก์เมตร หมวดที่ 3 Road and Station Access Fence ดำเนินการติดตั้งรั้วล้อมรอบบริเวณโครงการ ตามแบบรูป รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 36 เมตร ปริมาณงานสะสม 2,410 เมตร หมวดที่ 6 Pipe and Drainage Work RCV Drain ความสูง 500 มิลลิเมตร ดำเนินการก่อสร้างรางระบายน้ำพื้นคอนกรีตแบบรูปตัว V ความสูง 500 มิลลิเมตร บริเวณหน้าอุโมงค์ที่ 2 รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 16 เมตร ปริมาณงานสะสม 1,228.38 เมตร RCV Drain ความสูง 300 มิลลิเมตร ดำเนินการก่อสร้างรางระบายน้ำพื้นคอนกรีตแบบรูปตัว V ความสูง 300 มิลลิเมตร บริเวณหน้าอุโมงค์ที่ 2 รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 300 เมตร ปริมาณงานสะสม 700 เมตร RCV Drain ความสูง 300 มิลลิเมตร with Baffled Apron Drop ดำเนินการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตแบบรูปตัว V พร้อมแผงสลายพลังงานน้ำ ความสูง 300 มิลลิเมตร บริเวณหน้าอุโมงค์ที่ 2 รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 20 เมตร ปริมาณงานสะสม 90 เมตร หมวดที่ 8 Track Work Lay Paint Wheel Track for 54 E1 ดำเนินการติดตั้งรางรถไฟรวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,465 เมตร ปริมาณงานสะสม 8,200 เมตร Reinforced Concrete Track Bed for Ballard Laid Track Tunnel ดำเนินการเทคอนกรีตเสริมเหล็กพื้นทางสำหรับทางรถไฟไม่ใช้หินโรยทางในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 294.06 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 23,125.45 ลูกบาศก์เมตร Monoblock Concrete Sleeper for Ballard Track ดำเนินการติดตั้งหมอนคอนกรีตชนิดท่อนเดี่ยวสำหรับทางรถไฟนอกอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 651 ท่อน ปริมาณงานสะสม 2,958 ท่อน Fastening System for Monoblock Concrete Sleeper ดำเนินการติดตั้งชุดอุปกรณ์สำหรับยึดเหนี่ยวรางกับหมอนรองรางสำหรับทางรถไฟนอกอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 651 ชุด ปริมาณงานสะสม 2,958 ชุด Space and Compact Bottom Ballard ดำเนินการเกลี่ยกระจายและบดอัดชั้นแรกของหินโรยทาง บนชั้นรองพื้นทางสำหรับทางรถไฟนอกอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 446.85 เมตร ปริมาณงานสะสม 1,864.46 เมตร หมวดที่ 9 Tunneling Work Tunneling 1 Shotcrete with Weld Wire Mesh for Portal ดำเนินการช็อตกรีตป้องกันลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 676.40 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 679.40 ตารางเมตร Weep Hole Perforate PVC Pipe ดำเนินการเจาะรูระบายน้ำบริเวณลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 78 ชุด ปริมาณงานสะสม 78 ชุด Cut and Cover Tunnel Compact Backfilling ดำเนินการถมกลับอัดแน่นวัสดุบริเวณอุโมงค์เทียม รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,400 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 3,400 ลูกบาศก์เมตร Mechanical Building for Tunnel Control Room Building for Tunnel Structure Work ดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างอาคารควบคุมอุโมงค์ที่ 1 ปริมาณงานสะสม 70.59% Control Room Building for Tunnel Architect Work ดำเนินการงานฉาบปูนผนังอาคารควบคุมอุโมงค์ที่ 1 ปริมาณงานสะสม 43.35% Control Room Building for Tunnel Electrical Work ดำเนินการงานติดตั้งท่อไฟอาคารควบคุมอุโมงค์ที่ 1 ปริมาณงานสะสม 10.51% Fire Pump Building for Tunnel Structure Work ดำเนินงานก่อสร้างเสาและพื้นอาคารระบบดับเพลิงอุโมงค์ที่ 1 ปริมาณงานสะสม 57.46% Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้งแผ่นกันน้ำซึมภายในอุโมงค์และบริเวณอุโมงค์เทียม รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 59.43 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 243,150.50 ตารางเมตร Concrete Final Lining ดำเนินการก่อสร้างงานคอนกรีตผนังอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 54.15 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 67,903.31 ลูกบาศก์เมตร Side Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 139.12 เมตร ปริมาณงานสะสม 21,107.12 เมตร Walkway in Tunnel ดำเนินการก่อสร้างทางเดินหนีภัยภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 460 เมตร ปริมาณงานสะสม 10,710 เมตร Manhole for Track Drain ดำเนินการก่อสร้างท่อระบายน้ำแบบมีฝาปิดภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 42 ชุด ปริมาณงานสะสม 155 ชุด Cross Passage Tunneling 1 Fire Proof Steel Door ดำเนินการติดตั้งประตูทนไฟบริเวณอุโมงค์ทางเชื่อม รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 10 ชุด ปริมาณงานสะสม 20 ชุด Equipment Room Tunneling 1 Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้งแผ่นกันน้ำซึมภายในอุโมงค์บริเวณ Equipment Room ปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 191.71 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 1,184.01 ตารางเมตร Invert Concrete ดำเนินการก่อสร้างงานคอนกรีตเสริมเหล็กของอุโมงค์ส่วนล่างบริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 73.37 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 191.10 ลูกบาศก์เมตร Side Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้าง ภายในอุโมงค์บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 33 เมตร ปริมาณงานสะสม 102 เมตร Fireproof Steel Door ดำเนินการติดตั้งประตูทนไฟบริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2 ชุด ปริมาณงานสะสม 8 ชุด Concrete Abutment ดำเนินการก่อสร้างคอนกรีตชั้นรองพื้นทางในอุโมงค์บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 5.23 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 72.57 ลูกบาศก์เมตร Tunneling 2 Mortar Riprap Floodplain ดำเนินการป้องกันการกัดเซาะผิวหน้าดิน ด้วยการเรียงหินยาแนวด้วยมอร์ทาร์สำหรับสะพานรถไฟบริเวณอุโมงค์ที่ 2 รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 50 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 50 ตารางเมตร หมวดที่ 11 Provisional Sum Power Supply for Tunnel ดำเนินการจัดหาและติดตั้งวัสดุสำหรับงานระบบจ่ายไฟฟ้าในอุโมงค์ที่ 1 2 และ 3 ปริมาณงานสะสม 80.73% Power Supply for Tunnel Concrete Duct Bank ดำเนินการติดตั้งและเทคอนกรีตเสริมเหล็กหุ้มท่อภายในอุโมงค์ที่ 1 รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,172 เมตร ปริมาณงานสะสม 5,337 เมตร Fire Protection System for Tunnel ดำเนินการติดตั้งท่อและตู้ดับเพลิงในอุโมงค์ที่ 1 และ 3 ปริมาณงานสะสม 91.91% Tunnel Ventilation System ดำเนินการติดตั้งพัดลมระบายอากาศ ในอุโมงค์ที่ 1 และ 3 ปริมาณงานสะสม 80% สรุปความก้าวหน้าของโครงการเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงานก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา-ชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ ทางกิจการร่วมค้า ITDRT ได้เริ่มดำเนินกิจกรรมการก่อสร้างตามสัญญาว่าจ้าง ซึ่งความก้าวหน้าของงานก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น 0.106% ผลงานประจำเดือนคิดเป็น 0.677% แผนงานสะสมคิดเป็น 100% ผลงานสะสมคิดเป็น 92.848% ช้ากว่าแผนงานคิดเป็น -7.152% ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ลงนามอนุมัติในแผนงานการก่อสร้างฉบับแก้ไขครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2565 และลงนามในบันทึกข้อตกลงแนบท้ายสัญญาฉบับที่ 5 กำหนดอัตราค่าปรับร้อยละ 0 เมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2565